บอกโบพิฆาตอ่า ครับ อายาสปสปสปโบ ยา เจ้าหน้าที่เอ่อโพนี่ทีวีโพนี่นีนาทีวีแต่มันยิงสัตว์ ทีดีเอพี่นาคพี่นาคพี่นาคอยู่ตอนนี้ เออยอซุปเปอร์คอมโบตัว แซด เอ็กซ์ แซด เอ็กซ์ เรียตอนนี้มันเมื่อยมันง่ายเกินนะครับอย่าเพิ่งใช้ให้มากครับซุปเปอร์คอมโบนะครับแหมขอโทษนะที่ตอนแรกมันเงียบมันก็พูดไม่ได้จริงๆนะมันเงียบไปนะและที่ไม่มีเวลาว่างที่มันแคปเพราะว่าผมกำลังเอ่อพูดว่าอะไรดีนะเออใช่ฮะกำลังหาไมค์มาพูดนะครับตอนนี้ จริงๆพวกแม่อยู่มันยิงกันมาเยอะชิบหายอยากรู้มันมีจบหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยสัตว์เลย ยิงแม่ยอนซุปเปอร์ไซย่ามันก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มันก็เหมือนเออผมก็เริ่มสงสัยว่ามันมาได้ไงนะฮะ มันบินมาใช่ไหมฮะเอาชิบหายซุปเปอร์คอมโบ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  เยอะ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 ซุปเปอร์คอมโบ พลังขึ้นเต่าสถานฟ้ายา อีเคียมาอีกแล้วเย่แล้วเฮลมีมันมากันเยอะเกินของครับเลยต้องโบแล้วเนี่ยจำตีจำตีแต่ลองซีเรียสกองกินยังไงก็ไม่หมดซุปเปอร์คอมโบซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์คอมโบซุปเปอร์คอมโบซุปเปอร์คอมโบพลังขึ้นเต่าเพียงข้างหน้า กินซีเรียไปซะยังซุปเปอร์คอมโบซุปเปอร์คอมโบ ลองซีเรียสกองลองซีเรียสกองจงตีนซุปเปอร์คอมโบยา จะได้ไกลแค่ไหนกันเนี่ย อยู่จมที่นั่งไปไหน ยาซุปเปอร์คอมโบ ยายา ซุปเปอร์คอมโบตาย ครับ มันยากจริงฮะ ห้าร้อยเก้าสิบนะฮะเกือบเหมือนเดิมเดี๋ยวมันมากกว่าเดิมหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ อืม ห้าร้อยเก้าสิบเป็นเลขที่นี่นะครับพี่น้องนะครับ ซึ่งเราจะเล่นเพียงแค่รอบเดียวนะครับอีตัวเฮียนี่ก็เยอะหายคะแนนสูงสุดแปดร้อยเจ็ดสิบสี่เลย เทิงเทิงเทิง <coughs> วันนี้ก็เออเล่นแค่นี้แหละครับ เชียอะไรมันโคตรใหญ่อย่าใส่ยาสเปอร์พลังกินซีเรียลแม่งเงย เออ ที ดี เอส ครับอยู่ได้โถ่เว้ย โถ มันก็ยากอยู่นะครับแบบนี้นะครับซัดตั้งแต่แต่แรกโชว์เลยนะครับตรงนี้ก็มันจะเป็น ที่หน้าครับ
พี่นะครับ พี ดี เอสครับพี
พี เอครับ
ดี เอส ครับ
พี ดี เอ ครับ <laughs> ถึงคะแนนให้เป็นที่อะไรที่เฮี้ยมากเกมนี้ วี หนึ่งจุดสองเพิ่งหยุดภาคแรกหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะแต่น่ามันแบบแบบสามดีสามดีนะฮะ โอเคฮะแล้วก็ จบกันแค่นี้แหละครับผมไม่ได้มาทำอะไรครับไม่มีเวลาว่างจะแคสด้วยซ้ำนะครับ แค่นี้ครับขอบคุณครับที่รับชังนะครับรับช่างนะครับรับช่างไม่ใช่เลยครับขอบคุณที่รับชมนะครับโทนี่เนี่ยทีวีขอลาไปแค่นี้แหละครับมาทำที่อะไรไร้สาระแค่นี้แหละครับลาก่อนครับ